วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่เราจะต้องไปจากที่ Bø Camping นะคะในสระว่ายน้ำยังไม่เปิดนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะ9 โมงแล้วค่ะแม่ดื้อก็กำลังเก็บเต็นท์เก็บของนะคะ พันเชือกถอดสมอเรียบร้อยแล้วก็เหลือแต่เอาเสาออกแล้วก็พับเต็นท์นะคะ ส่วนพี่ดื้อก็ <laughs> นั่งเล่นเกมนะคะ คนนั้นคือคนว่างงาน ก็เดี๋ยวแม่ดื้อเก็บของก่อนนะคะ แล้วก็เราจะไปที่ Bø Sommarland ค่ะพูดต้องนึกก่อนนะว่าจะพูดภาษาอังกฤษหรือจะพูดภาษาไทย เอ้ยหรือภาษานอร์เวย์นะคะ เราจะไปต่อกันที่ Bø Sommarland ค่ะ Ha det bra. Ha det bra Bø Camping.
Velkommen til Sommarland.
Velkommen Bø Sommarland.
Vil du ha solkrem, ja, så vi kan ta med det?
Ja. มีคนมายืนต่อแถวเปิดประตูแล้วนะคะ <laughs> มาเช้ากว่าเราอีกค่ะ สงสัยกลัวฝนตก เพราะว่าวันนี้เขาพยากรณ์อากาศบอกว่าตอนบ่ายฝนตกนะคะ แม่ดื้อต้องเอาร่มไปด้วยนะคะ แดดร้อน ไม่รู้จะมีแดดหรือเปล่าล่ะ แต่ต้องมีค่ะ ไม่ไหวจริงๆ 35 องศาอยู่ในเต็นท์ 40 องศาแบบโอ้โหไปต่อแถวรอกันนะคะ ซื้อตั๋วมาแล้วเนี่ย พี่ถือตั๋วซื้อมาจากในเน็ต เขาตีตารางที่พื้นนะ ให้ยืนแบบครอบครัวละ1 เมตร 1 เมตรเนี่ย พอถึงเวลาใกล้จะเปิดประตู มีเจ้าหน้าที่เอาแอลกอฮอล์มาฉีดให้นะคะ เออดีอ่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดในสแกนดิเนเวียนะคะ ก็ให้เขาสแกนบาร์โค้ดตรงนี้นะคะ นี่คือดอกไม้สวยค่ะ วันนี้ใครก็มากันเยอะแยะเลยนะคะ เพราะว่าต้องจองนะ ที่นี่เต็มทุกวันนะคะ วันที่เราจองได้ก็คือวันจันทร์วันนี้นะคะ ดูคนข้างหลัง <sighs> ฮะ ได้แผนที่ <laughs> ไปค่ะ มีให้ไปสองทางนะ จะไปทางไหนข้างบนหรือข้างล่าง สองทางให้เลือกนะคะ มีทางบนกับทางข้างล่าง ข้างบนจะเป็นเครื่องเล่นใหญ่นะ เราก็จะไปอันนั้นทางข้างล่าง อันนี้ทางข้างบน ถ่ายดอกไม้ดีกว่า เหมือนข้างล่างเป็นของเด็กเล็กนะข้างบนเป็นของเด็กโตนะน่าจะ เพราะ มี
Ja vel prøve den.
แม่ดื้อมีกระโปรงสีขาวเหมือนผู้หญิงคนที่อยู่ข้างหน้านั่นนะแต่แม่ดื้อไม่ได้เอามาด้วยอ่ะ ของยี่ห้อฟลอย เห็นเขาใส่แล้วสวยจัง
Det er fordi at
คนรอเวลานะคะยังไม่10 โมงเช้าอีก15 นาที เห็นกระโปรงผู้หญิงคนนี้แล้วแม่ดื้อเสียใจทำไมแม่ดื้อไม่เอากระโปรงแม่ดื้อมา เหนื่อยมากมาแย่งเก้าอี้ คนเยอะมาก โอ้ตายตาย ฮะนุ่น โอ้แม่ดื้อไม่ไหวแล้วนั่งก่อนเพราะว่าแม่ดื้อวิ่งมาจองที่ก่อนไงเดินไม่ใช่วิ่งหรอกเดินเดินเร็ว แต่ตรงนี้ดีแล้วค่ะใกล้ร้านไอติมใกล้ร้านขายของเผื่อหิวนงหิวน้ำเนาะ อันนี้เป็น โบรชัวร์ของที่นี่นะคะ ว่ามีอะไรเล่นบ้าง ข้างบนเนี้ยค่ะเดี๋ยวนะข้างบนเนี้ยมีที่เล่นอีกนะแม่ดื้อไม่รู้ไม่เคยมาเนาะตอนนี้พวกเราอยู่กันตรงนี้นะคะเนี่ยตรงจุดนี้ วอนลอนก็คือวอเตอร์แลนด์นะคะวอนลอน ข้างบนนู้นเนี่ยของเล่นเยอะพี่ยิ้มกับพี่ดื้อเดินขึ้นไปดูแล้วค่ะแต่ว่าแม่ดื้อจะต้องจองโต๊ะนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนมาดึงโต๊ะไปอ่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะชวนพี่ยิ้มย้ายนะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่จุดนี้นะคะเนี่ยจุดตรงนิ้วนางแม่ดื้อเนี่ยตรงนี้นะคะเนี่ย ตรงนี้เครื่องเล่นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวอยากจะขึ้นไปเล่นเนี่ยข้างบนเนี่ยนะเพราะว่าตรงนี้มีสะพาน ตรงนี้จะเป็นน้ำวนนะคะให้เด็กนั่งอะไรนะห่วงยางค่ะแล้วก็จะวนเราต้องไปอยู่แถวป่าตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะแบกเก้าอี้ไปค่ะเดี๋ยวรอพี่ยิ้มกับพี่ดื้อกลับมาก่อนเพราะเขาไป survey อยู่นะคะ เราจะย้ายที่กันนะคะไปพี่ยิ้มถือร่มไว้แม่ดื้อ มีเตียงแบบนี้ด้วยค่ะสงสัยต้องเสียตังค์นะเห็นมีหมายเลข หรือไม่เสีย มีเบาะให้ด้วยค่ะ เฮ้ยเหนื่อย ให้ดู ขึ้นมาบนโคก ใหญ่ไหมคะ โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยไหม เออวิวสวยอะบนเนี้ย เห็นภูเขาด้วย เหนื่อยเหนื่อย ไปต่อ แม่ดื้อนี่พร้อมมากเลยนะคะใส่เสื้อชุดว่ายน้ำมาตั้งแต่อยู่ในเต็นท์ละ นี่ โอ้ย เหนื่อย พี่ดื้อนั่งจองเก้าอี้อยู่นะคะข้างบนนี้ ดู ข้างล่าง ขึ้นโคกมาอย่างเหนื่อยนะ อันนี้ค่ะมันจะหมุนเป็นวงกลมน้ำจะวนนะต้องมีห่วงยางค่ะ ขอทาครีมกันแดดก่อนนะคะวันนี้ได้เป็นแม่ดื้อตากแห้งอะ100นะบวกแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยเรื่องขาวนะแต่ว่ามันจะไม่ทำให้เราแสบผิวแล้วก็ไม่ทำให้เราไหม้นะคะ นี่นะคะแม่ดื้อมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ตอนที่แม่ดื้อมาเที่ยวมีความสุขอยู่เนี่ย แม่ดื้อก็มีความทุกข์ใจนะไม่ใช่ว่าแม่ดื้อมีความสุขใจยิ่งตามข่าวบ้านเราเนาะยิ่งเศร้าใจอ่ะแบบ คนตายคนติดโควิดตอนนี้ตายไป 4,000 กว่าแล้ว ติดเชื้อเพิ่มขึ้นวันหนึ่ง 15,000 กว่าแล้วแบบแล้วมันจะยังไงเนี่ยมันจะต้องติดทั้งประเทศเลยหรือเปล่าแล้ววัคซีนรัฐบาลก็ยังไม่เอาวัคซีนดีๆเข้ามาสักทีแล้วเพิ่งจะเซ็นสัญญาของไฟเซอร์ไปแล้วทำเป็นมาออกข่าว ประเทศอื่นน่ะเขาได้จนมาฉีดให้กับประชาชนของเขาแล้วประเทศไทยนี่ไม่เข้าใจว่ารัฐบาลทำอะไรอยู่แม่ดื้อโมโหมากนะคะตอนนี้เพราะว่าอาของแม่ดื้อติดโควิดแล้ว โทรไปหาแม่แล้วแม่บอกว่าอาแม่ดื้อติดโควิด แม่ดื้อก็เลยโทรไปหาอา ก็คุยกับแกได้แป๊บเดียวนะคะประมาณ2นาที3นาทีได้เพราะว่าแกคุยไม่ได้แกเหนื่อย แกเหนื่อยเพราะว่าแกหอบแล้วแกก็ไอนะคะไอตลอดแล้วแกก็หายใจลำบากนะคะเพราะว่าต้องให้ออกซิเจนแล้วก็ทีเนี้ยเตียงก็ไม่มีโทรไปที่เบอร์อะไรของรัฐบาลก็ไม่ได้อาแม่ดื้ออยู่ที่คลองเตยนะคะก็ติดแล้วเป็นชุมชนแออัดนะเป็นสลัมนั่นแหละค่ะแล้วทีเนี้ยแกก็ติดแล้วขนาดว่าฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วนะคะตั้งแต่ที่การระบาดครั้งแรกเลยรัฐบาลเขาก็ไปฉีดวัคซีนให้แต่ว่าแม่ดื้อบ่นเรื่องวัคซีนห่วยแตกนะคะ นั่นแหละมันก็ไม่ได้ป้องกันอะไรเลยเนี่ยก็ตอนนี้ก็แย่แม่ดื้อก็กลัวนะกลัวว่าถ้ากลับไทยครั้งหน้าครั้งต่อไปจะไม่ได้เจออาอีกนะคะคุยกับแกก็แม่ดื้อก็ร้องไห้เนาะก็บอกว่าอาหายใจลึกๆนะพยายามหายใจลึกๆหายใจยาวๆก็มันทำอะไรไม่ได้ค่ะมันก็พูดได้แค่นั้นเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะแบบ ที่เราจะสามารถทำได้นะเวลาเนี้ยเข้าใจความรู้สึกไหมถ้าเกิดคุณมีญาติพี่น้องที่ต้องมาติดโควิดแล้วแบบระบบห่วยแตกแบบเนี้ยคุณจะรู้สึกยังไง วันนั้นแม่ดื้อดูคลิปนะคะของทนายเดชาแล้วก็ของคุณอัจฉริยะนะคะที่อันนี้ก็โค้ดคำพูดของคุณอัจฉริยะมาเน้นๆเลยนะคะรัฐบาลส้นตีน ไม่เข้าใจว่า ทำไมยังจะสั่งวัคซีนที่มันไม่ป้องกันอะไรเนี่ยเข้ามาอีกมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ยอาแม่ดื้อฉีดไป2เข็มแล้วก็ยังอาการแย่ลงปอดแล้วแน่นอนค่ะเพราะว่าไอตลอดเลยแม่ดื้อก็เสียใจนะว่ามันไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับคนไทยประเทศของเราไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะผู้นำโง่เราจะตายกันหมดมันจริงนะคะเนี่ยที่เด็กๆเขาออกมาเรียกร้องนะแม่ดื้อสนับสนุนนะ ถ้าเกิดใครฟังแล้วไม่พอใจไม่เห็นด้วยก็แม่ดื้อไม่ได้ว่ากันนะคะ อันนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลแม่ดื้อก็มีสิทธิ์ที่จะมีความรู้สึกของแม่ดื้อคุณก็มีความรู้สึกของคุณ ก็ต่างคนต่างเคารพกันนะคะ เพราะว่าประชาธิปไตยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่ที่นี่นะคะ แต่ไม่รู้จะอยู่ถึงกี่โมงนะเขาปิด6 โมงเย็นค่ะ แต่ถ้าฝนตกก็ต้องกลับก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปนอนโรงแรมกันค่ะ เพราะว่าอากาศแย่ก็จะไม่กางเต็นท์นะคะ เดี๋ยวแม่ดื้อขอสงบสติอารมณ์ก่อนนะคะ ตอนนี้คือดูข่าวแล้วอารมณ์ขึ้นค่ะ สนูลิส โอ้โห ได้รูปเชไอ้นั่นด้วย
Sommerris. Det heter sommerris.
ได้ซื้อไอ้นี่มาแล้วนะคะห่วงยาง
Kanskje finne is, da.
เอาไหน
Så jeg vet ikke hva du vil ha.
โช
Hæ? Er det min, da?
โช ยา โอ้สวยงามน่ากิน แม่ดื้อไม่กินหรอกนะคะ หวานเกิน แต่อาจจะชิมสัก2 ช้อนแค่นั้นแหละ อ่ะ วาชกุ แม่ดื้อเท่อยู่คนเดียวนะคะกางร่ม <laughs> อยู่ในนี้ไม่มีใครกางร่มเลยอะแม่ดื้อกางอยู่คนเดียว เท่ มันร้อนค่ะ
Hei.
มันครึ่งตรงไหนเดี๋ยวมันดำปีเลยเดี๋ยวตอนเนี้ยบ๊ายบาย พวกเรากินมันอบกันนะคะ เพราะว่าอาหารในนี้มันมีแต่แบบอาหารแบบตามสั่งฟาสต์ฟู้ดอะค่ะ ก็คือมีอะไรนะ ขนมปังฮอทดอก แล้วก็มีชิป มีฮอทดอกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีพวกนักเก็ตอะไรอย่างงี้นะแม่ดื้อก็เลยซื้อเป็นฮอทดอก เอ้ยไม่ใช่ เป็นมันอบนะคะ พี่ยิ้มกำลังไปตามพี่ดื้อค่ะ คนเยอะมากแบบโอ้ ฝนก็เริ่มตกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็กลับแล้วนะคะ ฝนตกแล้วหนูอยากกลับหรือว่าหนูอยากเล่นต่อลูก ไหนหันหน้ามาให้แม่ดูด้วย
Ingenting.
เล่นต่อไหมครับ หรือว่ากลับ
En dag her.
<laughs>
Vet du hvorfor? Det regner akkurat sånn som våre dusjer og
<laughs> ฝนตกแล้วนะคะ ตอนนี้ ตรงตามที่พยากรณ์อากาศบอก คนก็เริ่มกลับนะคะ บางคนเขาก็แพ็คของกลับแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตก แต่ว่าแม่ดื้อไม่กลับ <laughs> พี่ดื้อยังสนุกอยู่ค่ะพี่ดื้อต้องกางแผนที่ดูเลยนะคะ
Der.
ว่าตรงไหนยังไม่ได้ไปมั่ง <laughs> เล่นให้มันคุ้มนะลูก
Nummer 6, den er helt hardt.
อ่าฮะ
Nummer 7 helt hardt.
Ja.
Nummer 9 helt hardt.
โอเค
Og nummer 11 helt hardt.
Åtte. 11.
Og nummer
นางกำลังบอกค่ะว่านางไปเช็คอินที่จุดไหนมาบ้างแล้ว
Der.
คนก็เริ่มกลับแล้วนะคะ ใกล้จะถึงเวลาปิดแล้ว แต่ว่าพี่ดื้อจะขออยู่จนนาทีสุดท้ายนะ ตรงนี้มันจะมีคลื่นนะ <laughs> เล่นเป่ายิงฉุบกับบล็อก พี่ยิ้มแบกร่มแบกรองเท้าให้ลูกนะครับ โอ้มันดำได้ใจเลยนะเนี่ย ไม่ย่าถูกใจเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย
Dem, hva betyr det?
For musiket glad du er den sånn farge. สไลเดอร์ พี่ดื้อจะขอสไลเดอร์ลงไปนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันสไลเดอร์แล้วมันจะลงไปนู่นเลย
Den sklir noe.
<laughs> bye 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 โอ้ย โอ้ย พี่ดื้อขออีกรอบนะคะอ้าวรอต่อไปค่ะพ่อกับแม่ โอ้ยหมูของแม่ โอ้ยน้ำหมดสระ พี่ดื้อต่อรองนะคะ ขอรอบสุดท้าย ท้ายแบบไม่รู้ โอ้ย ลงมาแล้วนะคะ ไอหมูของแม่ โอ้โห
Åh,
เขากำลังบอกว่าเขาไปเล่นอันนั้นมานะคะเนี่ยอันสูงๆนะ
Ser du denne her blå og røde?
ครับ
Gjeng rundt og rundt, og til slutt gjeng det, og så gjeng du ned til rør.
ไปกลับบ้านเร็วๆมันมืดแล้วฝนตกแล้วเนี่ย เอาลงมาสักทีสิหนูรอถ่ายอยู่เนี่ย
Ser hodet da.
โอ้ย มาตั้งแต่เขาเปิดจนเขาปิดนะคะ แล้วก็ฝนตกไม่ได้กางร่ม เทอยู่คนเดียวค่ะ ฝนตกนะคะเนี่ยเห็นพื้นไหมกำลังเริ่มตกนะคะ ไปเราไปต่อที่ใหม่ค่ะ วันนี้จะไปนอนโรงแรมนะ ฝนตกเม็ดใหญ่แล้วตอนนี้ ดีนะมีร่มเนี่ย ทั้งกันแดดทั้งกันฝนเลยค่ะวันนี้ เขามีรถลากให้ใช้ด้วยนะคะ แต่แม่ดื้อไม่รู้ ก็แบกกันไปค่ะ ไปออก Bye bye นะ Bø Sommarland Bye bye ฝนตกอะคนวิ่งหนีฝน รถบงรถบ้านนะคะ คาราวานทั้งหลายพาลูกมาเที่ยวกันนะคะ summer แต่ตอนนี้ก็ไม่เยอะแล้วค่ะ เพราะว่าคนกลับแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมรถมีแต่รถออกนะคะตอนนี้ เดี๋ยวต้องให้พี่ดื้อเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ เพราะว่าพี่ดื้อเนี่ยเอาจนนาทีสุดท้ายยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย มาเปลี่ยนเสื้อผ้า ก็ต้องมาเปลี่ยนใต้ร่มแม่ดื้อนี่แหละค่ะ เพราะฝนตก
Står for at du trakka mer skit på håndduken.
น้อยหนาแม่ดื้อยังแบกมาด้วยนะคะ จะได้กินหรือเปล่าเนี่ย ตูดก็ขึ้นลาแล้ว ยังไม่ยอมสุกให้เลยนะคะ เออวันนี้นิ่มหน่อยหนึ่งแล้ว เอาไว้ในรถทั้งวันเลย เพราะว่าไปเล่นน้ำมันร้อนไง เดี๋ยวไปถึงโรงแรมนี่แหละแม่ดื้อจะจัดการ
Jeg var noe betaling her, da. Hvem skriver det her? Parkly.no.
ต้องจ่ายที่จอดรถด้วยนะคะ เข้าไปจ่ายในเน็ต ไม่ได้จอดฟรีนะคะ
Det var ikke Østre gate du prøvde?
นี่จะ det fri det fri gratis parkering เนาะ
Nei, 62.
60 kroner 60 โครนนะคะ ไปบ๊ายบายเบอร์ปกติที่นอร์เวย์ฝนจะไม่ตกแรงแบบนี้นะคะ แม่ดื้อมาอยู่นอร์เวย์เนี่ย เจอฝนตกแรงก็3 ครั้ง4 ครั้งได้มั้งคะ ที่จะแบบแรงๆอย่างนี้นะ เพราะปกติจะตกแบบปอแปะปอแปะ แต่ว่าตกนานค่ะ ตกหลายชั่วโมง บางทีก็ตกทั้งวันเลย แต่ตกแรงๆเหมือนอยู่เมืองไทยเนี่ยค่ะ ครั้งที่4ของแม่ดื้อนะ ถ้าจำไม่ผิด
Minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้ชาร์จแบตรถด้วย หาอะไรกินด้วยนะ เพราะว่าไปเล่นน้ำมาเหนื่อยเหนื่อยตอนนี้ไม่ดื้อเหนื่อยมากนะ พี่ยิ้มก็เหนื่อย พี่ดื้อได้นอนหลับไปแล้ว ตื่นแล้วล่ะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ทุ่ม 10 นาทีแล้วนะคะ แม่ดื้อต้องไปหาอะไรกินหน่อยหนึ่งแล้วค่ะ พี่ยิ้มก็จะได้ชาร์จแบตไปนะ ตรงนี้ 150 กิโลวัตต์นะคะ ก็จะไหวหน่อย แอลกอฮอล์เช็ดมือไว้ที่โต๊ะให้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ดื้อเช็ดโต๊ะก่อน เพราะว่า เขากินไว้เขาไม่ได้เช็ดเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาแอลกอฮอล์เช็ดมือนะ
Nei, ikke ferdig.
Der, den der skal jeg ikke ta.
ไหน
Den og den og den
เอาเร็ว
Jeg har gått ut
tenker jeg.
ๆไม่เวเจ๊ไปเลยเก็บมาเดินเอาเร็วๆแม่จะได้กด
Hva? Det gikk fort. Jeg bare putter på i. Sånn. Og så hvor er den toppnokka? Her er den.
ตลอดมา อันนี้ starter ของแม่ดื้อนะ พี่ยิ้มกับพี่ดื้อกิน แฮมเบอร์เกอร์นะ
Det er lik. Det er helt lik.
<laughs> ให้พี่ยิ้มให้พี่ดื้อเลือก
Å ja, bare gi meg en.
ไหนให้แม่ถ่ายก่อน นะคะ กินแฮมเบอร์เกอร์ พี่ยิ้มก็กินแฮมเบอร์เกอร์นะนี่อันนี้ของแม่ดื้อ
Med benk. Som en
toast ไก่นะ
Sant?
กรอบๆ ของแม่ดื้ออร่อยอ่ะ เดี๋ยวจะกลับไปทำกินที่บ้านบ้างนะคะ ไก่ แล้วเขาใส่ซอสอะไรด้วยไม่รู้ แล้วก็ชีสอร่อยดีค่ะ
Rush that. I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. I just need a little bit of patience. You need me, I know that you've been waiting. Dial my number twice, promise I'll pick up the line. I see you worried, don't gotta ask why. You like it. I know that you like it, you like it, yeah, you like it. I know that you like it, you like it. You said that you were down just yesterday, hoping you stick around and wait for me. I see you wanna come up, but don't switch up on me. Yeah, I know that You, I know that you, I know that you, I know that you said that you were down.
Ja, Hotel Arendal. เราพักกันที่โรงแรมเล็กๆนะคะ
Du er fremme ved målet. Ditt mål ligger på venstre side av gaten.
ที่เมือง ออเรนดอล เพราะว่าโรงแรมมันมีแต่แพงๆนะที่แม่ดื้อพี่ยิ้มให้พี่ดื้อเอ้ยพี่ยิ้มเอาให้แม่ดื้อดูอะ2 คืน 5,000 กว่าไม่ไหวนะคะ อันนี้2 คืน 3,300โอเคค่ะ แต่ว่าเป็นโรงแรมเล็กๆนะคะ ไม่มีเจ้าหน้าที่เราก็จะได้รหัสเปิดประตู
Pass døra hvis det kommer bil.
แล้วก็บุ๊กผ่านออนไลน์นะคะ ก็อาหารก็ไม่มีนะ เดี๋ยวก็ซื้อกินในเมืองเอานะคะ เพราะว่าหลบฝนค่ะไปเดี๋ยวขอขนของขึ้นห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ยิ้มต้องเอาของลงจากรถนะคะ แล้วก็เอารถไปจอดที่ตรงที่ที่เขาให้จอดรถนะคะ เพราะตรงนี้เขาไม่ให้จอดข้ามคืนนะ ในเมืองก็จอดรถเสียเงิน อุ้ยฝนตกเนี่ยโรงแรมนี้นะ ไม่ได้รีบเข้าไปก่อนนะฝนตกค่ะ เข้ามาก็จะเป็นรหัสผ่านนะคะ ต้องไม่มีเจ้าหน้าที่นะ เราต้องเช็คอินเองนะคะ ก็คือออนไลน์หมด เปิดประตูเข้าไปแล้วก็หมายเลขห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Leilighet dette her.
Ja, vi får se.
Ja. Vi får se sånn her, ja.
Ja.
ให้พี่ดื้อเปิดประตูนะพี่ไม่ได้เอาของเข้ามา
Det gjør det.
Ja, det orker ikke flytte på det.
ก็สวยอยู่นะ แม่ดื้อเดินดูหน่อยนะ ไม่เคยพักโรงแรมแบบนี้เลย เพราะว่าโรงแรมเต็มด้วยนะคะ แล้วที่โรงแรมที่ห้องที่เหลือ มันก็มีแต่ห้องแพงๆ2 คืน 5,000 กว่าโครนแม่ดื้อก็ไม่ไหวนะคะ อันเนี้ย2 คืนก็คือ 3,300 โครนไม่มีอาหารนะ ก็โอเคอยู่ค่ะ ของเราได้ขึ้นไปชั้น 5 นะคะ
Å ja. Flink og føtter. Eller?
ชอบเบอร์ห้องยังเลยค่ะ ใหญ่ดีจัง แล้วก็ตรงหน้าประตูก็จะมีคูเดก็จะมีรหัสนะคะ ให้เปิด
2-0.
ทนนุน
2-0.
ทูนุน
Og så 2-9, var det?
วันวันวันอีเจไปไฟ
2-9.
ทูนี่
2-0. 2-0 først.
เดี๋ยวฮอนซิก
2-9.
นายไฟ
2-9. Ja, det gikk ut lyset sånn.
Der.
แต่ อุ้ยห้องน่ารักเชียว
Ser bra ut.
ไม่มีไฟอ่ะน่า รัก
Ja, se, Alexander, kan du så ligge her?
Oi.
Mm.
ห้องน่า รักเลย
Ikke bli sjuk. Hør du blir sjuk.
ของพี่ดื้อก็ขึ้นเป็นบันไดแล้วไปนอนข้างบนนะ
Det er bra.
เดี๋ยวดูห้องน้ำก่อน
Min egen privat trapp anlegg.
โอ้ยห้องน้ำก็ใช้ได้นะคะเนี่ย ดีอยู่ค่ะ ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร นะ
Jeg skal hente skoa mi.
เยอะ
Sant? Jeg tror tømmer den her, så jeg bruker den.
พี่ดื้อขึ้นไปแล้วนะคะ <laughs> ตื่นเต้นกับเตียงเหรอลูก อยู่ที่บ้านไม่มีนะเตียงแบบนี้ ก็ดิบดีอยู่ ข้างล่างเป็นสกูฟเฟ่ด้วยอันเดสกูฟเฟ่
Mm.
เดสกูฟเฟ่อุนเดเซงเหรอนะคอนรีเดทิ้ง
Ja, ja.
ข้าง ล่างเป็นลิ้นชัก
Ja, det er sikkert et sengetøy.
เป็นลิ้นชักนะ เดี๋ยวมาดื้อดูนะ
Digg, ass.
โอ้เป็นเตียงอีกหนึ่งเตียงค่ะ วางของกับพื้นเลยนะคะ พี่ยิ้มลงไปเอารองเท้านะคะ เพราะตอนนี้ทุกคนใส่รองเท้าแตะเนี่ย พี่ดื้อก็รองเท้าแตะ พี่ยิ้มลงไปเอารองเท้านะคะ แล้วก็ลงไปเอากระเป๋าสบู่ยาสีฟันของแม่ดื้อมานะคะ แม่ดื้อลืม ก็เนี่ยค่ะ คืนนี้เราก็จะนอนกันที่นี่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ แม่ดื้อเหนื่อยเหนื่อยค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ